คนนี้เนี่ยมาเป็นแฟนกันได้ยังไงอ่ะ
ลิลลี่เล่า
ก็เขาจีบหนูไงแม่เริ่มแรกเลยใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ที่กองละคร
อืม
เขาก็เป็น feel แบบว่าตอนนั้นก็เพิ่งเลิกกับแฟนเก่า
อืม
แล้วหนูก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวก็
มาเหมือนปลอบใจ
แบบเดี๋ยวก็ move on ได้นะเว้ยเฮ้ยอะไรแบบนี้ก็เป็น
อืม
feel อย่างนั้นก็เป็น feel แบบให้กำลังใจ
จิน
อร่อยมากเหงื่อแตกพักเลยนะ
โอ๊ยแม่ คุยบ้าง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
คิวนั้นนะหนูต้องอยู่กับนางยาวเลยถึงตี 3
ถึงตี 3
โอ
เออ้
แล้วก็คุยกันอะไรกันก็คุยกันหมดหนูก็เลยแบบเอ้ยนี่มันไม่ธรรมดาเว้ยคิดในใจ
อืม
หนูก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็แบบ พอจะย้ายโลมันจะมีย้ายโล คือย้ายโลปกติเราก็ถามแอดมินได้ใช่ไหมคะว่าเอ้ยพี่ส่งโลให้หนูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ no ถามหนู เอ้า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะหนูแล้วเขาบอกเอ้ยขอแบบขอไลน์หน่อยเดี๋ยวจะส่งโลอีกอันนึงอีกที่นึงไปให้แล้วหนูก็เลยแบบ
อ่า
คิดในใจคิดอะไรกูปะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แสดงอะไรขนาดนั้นหนูก็
อ่าเออ
ให้เขาเล่าไปก่อน
เลย ก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้อะไรสักพักแยกย้ายกันเขาก็ไลน์มาหาหนูแล้วหนูก็เลยแบบว่า กำลังจะถึงแล้วอะไรอย่างงี้ The next day ก็ ไลน์มา เรื่อยๆก็คุยกันแล้วแบบอยู่ดีนางก็พูดอะไรก็ไม่รู้แล้วหนูก็แบบเหมือนก็เป็น feel ยังปลอบอยู่เลยอ่ะ
ก็คือช่วงนั้นน่ะก็ชอบแหละหมายถึงว่าแบบผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบเขาเป็นคนธรรมชาติมากครับแบบเป็นคนธรรมชาติมากก็ใช่แหละก็ขอไลน์ไปก็
เริ่มชอบเขา
จีบแหละเธอก็รู้ อย่าทำเป็นไม่รู้ ชอบครับ
อ๋อ
ก็ชอบความธรรมชาติเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ก็เริ่มชอบตอนนี้
ก็คุย เริ่มคุยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งผมก็แค่บอกว่าเรารู้สึกว่าเราเริ่มแบบ อยากเปิดใจให้ คนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พูดหมายถึงเขาแหละ
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็ไปโยนใส่เขาแหละว่าแบบเราพร้อมเปิดใจให้กับคนใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ reaction ด้วยเวลาผมพูดไปอ่ะแล้วเธอ react ว่ายังไง
หนูก็ไม่รู้หนูเขินมั้งตอนนั้นหนูก็ไม่รู้แหละหนูก็
เขินทำไมอ่ะเขาพูดถึงเธอเหรอ
อ้าว
เธอรู้ได้ไงว่าเราพูดถึงเธอ
ไม่รู้เลยมั้งโอ้โหขนาดนั้นอะ
รู้ไหมอีรู้เลยไหม
แล้วหนูก็เพิ่งมารู้จริงๆอีกเรื่องหนึ่งคือเหมือนนางเธอเราลืมให้ฟังอะเหมือนตอนที่เราเจอเธอวันนั้นที่กองอะแล้วเรากลับไปหาแม่แล้วเว้ยแล้วก็พูดว่าอุ้ยแม่วันนี้หนูผมเจอคนนึงมาอุ้ยน่ารักมากเลยแกพูดอย่างนี้ใช่ไหม